สวัสดีครับผม เพื่อนๆอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรือว่าอปพรทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์การขอใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนนะครับผม หรือที่เราเรียกว่าใบป.3 นะครับผม ว่ามีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรนะครับ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเราต้อง ศึกษาข้อมูล เกี่ยวกับอาวุธปืนที่เราอยากได้ก่อนนะครับว่า เราอยากได้ปืนชนิดไหนนะครับ ซื้อจากโครงการอะไรนะครับ เพื่อว่าจะ ไปตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ทางอำเภอนะครับผมเราต้องศึกษาให้เข้าใจติดต่อร้านปืนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ดีลกับร้านปืนนะครับ เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ พอเราศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับด้านอาวุธปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเตรียมเอกสารเพื่อจะไปยื่นนะครับ ก็จะมี ดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมนำไปก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับผม สำเนาบัตรอปพรนะครับ หนังสือรับรองความประพฤติ จากผู้บังคับบัญชานะครับผม แล้วก็ หนังสือ รับรองความประพฤติจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วได้เอกสารทั้งหมดนี้นะครับ ก็นำไปยื่นที่ทางอำเภอนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ พอไปยื่นเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ จะถามนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามเรานะครับ แล้วก็เราก็มีหน้าที่ตอบคำถามของ เจ้าหน้าที่ท่านนะครับ ก็ ท่านก็จะถามว่า จะซื้อปืนไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ตอบไปว่าซื้อเพื่อไปปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม และท่านก็ได้ถามต่อว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตอบท่านไป เขาอย่างเช่นเขาอาจจะถามว่า มีบ้านไหม ราคาเท่าไหร่ มีรถกี่คัน มีรถยนต์กี่คัน รถมอเตอร์ไซค์กี่คัน แล้วก็ตอบท่านไปนะครับ มีที่ดินไหม มีที่ดินกี่ไร่หรืออะไร แล้วก็ตอบท่านไปนะครับทำงานอะไร เงินเดือนอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็ตอบท่านไปนะครับผม แล้วก็ พอตอบคำถามของท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็จะให้ หนังสือเพื่อให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจนะครับผมแล้วก็จะมีหนังสือใส่ซองปิดผนึกให้เรานำไปยื่นนะครับ นำไปยื่นแล้วก็จะอยู่ประมาณที่เดือนถึง2 เดือนนะครับ พอถ้าหนังสือได้ หนังสือรับนะหนังสือพิมพ์ลายนิ้วมือได้นะครับ ทางอำเภอก็จะโทรให้เราไปรับใบป.3 นะครับ หรือจะได้ใบป.3 หรือไม่ได้รับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายอำเภออีกทีนะครับ ว่าท่านจะอนุญาตให้เรามีอาวุธปืนหรือไม่นะครับผม แต่ถ้าท่านอนุญาตออกใบป.3 ให้เราก็สามารถนำไปซื้ออาวุธปืนได้นะครับ แต่ของผมโชคดีหน่อยนะครับ คือท่านนายอำเภอเมตตานะครับ ก็ใช้เวลารออยู่ประมาณ2 เดือนนะครับ ทางอำเภอก็โทรมาให้ไปรับใบอนุญาตป.3 นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ที่ประสบการณ์ส่วนตัวของผมก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีทรัพย์สินอย่างอื่นก็แนบไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายการทำงาน หรือว่ารูปถ่ายทรัพย์สินอะไรสามารถแนบไปได้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ ทางอำเภอหรือนายอำเภอก็จะพิจารณาง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะครับ ทางอำเภอก็จะไม่อนุญาตให้นะครับ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า ขอไปเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรก็ไม่มีใครอนุญาตให้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สนใจที่อยากจะมีปืนสวัสดิการนะครับผม ส่วนตัวผมที่ซื้อก็ซื้อในโครงการสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ 2563/2 นะครับ เพื่อนๆจะซื้อในโครงการไหน ก็ต้องไปศึกษาแต่ละโครงการด้วยนะครับว่าอปพรสามารถเข้าร่วมได้ไหมนะครับ ถ้าเข้าร่วมได้ก็ลองยื่นเอกสารตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ